ทดสอบทดสอบ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <coughs> วันนี้มาพบกับผมแจน เค อาร์ ที นะครับ กับโปรเจกต์ใหม่นะครับ ที่ผมจะมาแชร์ พื้นฐาน เกี่ยวกับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อน ก่อนที่จะเริ่มต้นเข้าไปเทรด Forex นะครับ พอดีว่ามีมีคนใกล้ตัวนะครับ เขาอยากจะเทรดแต่เขาไม่ค่อยมีเวลา ผมก็เลย พยายามจะช่วยเขาโดยการ ย่อประสบการณ์ ให้มันสั้นๆ เพื่อให้เขาได้ ได้เข้าไปมีประสบการณ์และไปต่อยอดได้ เนาะ ถ้าใครเข้ามานะครับ ผมอยากให้ผมอยากให้ กดหยุดวิดีโอแล้วอ่านคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคำเตือนที่ผมขึ้นไว้นะครับ ผมเขียนไว้ว่านะครับ คลิปชุด Forex ตอบคำถามจัดทำขึ้นมาเพื่อให้คนใกล้ตัวของผมศึกษา และลองทำตาม จากการที่ผู้ถามที่เป็นคนใกล้ตัวผมที่ไม่มีประสบการณ์เลย และเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ดันอยากลองเทรด บางทีแหล่งข้อมูลที่ผมเคยให้ไปอาจจะเยอะไปจนไม่รู้จะตัดสินใจยังไง เพราะผมก็พอรู้อยู่ว่า ผู้ถามท่านนี้ถ้าเนื้อหามากเกินไปก็ไม่ไหว เพราะยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าสนใจจริงๆหรือเปล่า หรือสั้นไปก็ไม่รู้เรื่อง ต่อยอดไปไม่เป็นอีก ตัวผมเองเลยไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เลยตัดเฉพาะส่วนที่คิดว่า จำเป็นที่จะใช้สำหรับผู้ถามก่อน เพื่อจะให้เกิดประสบการณ์ บางส่วนที่รวดเร็วขึ้น และให้ผู้ถามประเมินตัวเองว่า พอจะเข้าใจและอยากศึกษาต่อไปหรือไม่ นะครับ ผมคิดว่าถ้าผู้ถามสนใจขึ้นมาจริงๆ เดี๋ยวก็คงจะมีการต่อยอดได้เอง หรือกลับมาถามผมเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านอื่นๆ ที่ผมไม่ได้กล่าวถึงขั้นต้นนี้ ถ้าเข้ามารับชม และเป็นคนใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ อยากจะลงทุนเทรดจริงๆจังๆ ควรศึกษาหรือหาข้อมูลให้มากขึ้นให้ละเอียดกว่าข้อมูลที่ผมจะนำเสนอไปในคลิปชุด Forex ตอบคำถามนะครับ เพราะไม่มีข้อมูลเชิงลึกมีแต่กระบวนการที่ทำให้คนใกล้ตัว ที่เขาถามผมมาเนี่ย ได้รับข้อมูลที่สั้นๆ ให้มองเห็นแค่ขั้นตอนกระบวนการบางอย่างเฉยๆ เพื่อให้ผู้ถาม ได้เริ่มและนำไปต่อยอดในขั้นต่อๆไปได้เท่านั้น นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเริ่ม นะครับ แป๊บหนึ่ง ก่อนจะเริ่มนะครับ ผมก็จะมาแจงหัวข้อที่ผมจะนำเสนอให้เขาก่อนนะครับ หรือใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ นะครับ จากประสบการณ์ของผมเนาะ ผมคิดว่า สิ่งที่เขาควรจะรู้ก่อน ต้องมีหัวข้ออะไรบ้างเนาะ โอเค อี พี หนึ่ง นี้จะเป็นการเริ่มต้นของประสบการณ์นะครับ หัวข้อที่ผมจะนำเสนอให้เขานะครับ ก็จะมีนะครับ Forex คืออะไรนะครับ ผมก็จะอธิบาย คร่าวๆ ไม่ละเอียดมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียม ก่อนการทดลองเทรดนะครับ มีอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยคร่าวๆก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ กับสมาร์ทโฟนนะครับ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ควรมีอย่าง อย่างน้อย คอมพิวเตอร์ หรือถ้าไม่มีก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้แค่สมาร์ทโฟนส่วนตัวผมนะครับ มุมมองสำหรับผมสำหรับผู้เริ่มต้น จะแคบนะครับ เวลาฝึกเทรดนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แค่สมาร์ทโฟนเท่าไหร่เนาะ ใจจริงอยากจะให้มีจอคอมพิวเตอร์ หรืออะไรมันมันจะทำให้พัฒนาไปได้ไกลกว่านะครับ แต่เป็นความเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ สิ่งที่ผู้เริ่มต้น นะครับ จะต้องรู้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเทรดเนาะ เราก็ต้องมีการเปิดบัญชี นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแนะนำ จะลองเลือกมาสักโบรกหนึ่งนะครับ จะให้เขาลองเปิดบัญชีทดลองก่อน นะครับ โอเค หลังจากนั้นปุ๊บ ก็ต้องโหลดโปรแกรมซื้อขายมาติดตั้งนะครับ ในเครื่องที่ใช้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผม ผมจะให้เขาเทรดในในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เนาะ ถ้าจะเทรดในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเรียนรู้การใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ บางส่วนนะครับ ที่ผมคิดไว้สิ่งที่ที่เขาจำเป็นจะต้องใช้นะครับ หรือสิ่งที่คนใหม่จำเป็นจะต้องใช้ในเบื้องต้นนี้ นะครับ เกี่ยวกับความรู้ทาง M ทางโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ก็จะมีการล็อกอินบัญชีเทรด นะครับ การ การเพิ่มลดคู่เงินและสินค้าอื่นๆนะครับ การดู Balance Equity นะครับ การดูประวัติ กำไรขาดทุนของพอร์ตเนาะ การดูสถานะซื้อขายของบัญชีนะครับ การดูค่า spread นะครับ วิธีการดูค่า swap นะครับ การปรับแต่งกราฟนะครับ การเปลี่ยน time frame นะครับ การส่งออเดอร์ คำสั่งซื้อขายและการปิดคำสั่ง นะครับ ก็น่าจะ ไม่ได้ใช้อะไรมากในเบื้องต้นเนาะ ต่อมานะครับคำศัพท์พื้นฐานขั้นต้นที่จำเป็นที่ต้องศึกษานะครับ ผมก็จะ จะทำคลิป คำศัพท์ เหล่านี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ pip และ point และหลักการคำนวณ นะครับ หัวข้อต่อมา lot size หัวข้อต่อมา spread นะครับ หัวข้อต่อมาคือ swap นะครับ แล้วก็ stop loss take profit นะครับ stop loss เอส แอล เนาะ take profit คือ ที พี เป็นตัวย่อที่ ที่นักลงทุนในตลาดนี้เขา เขา ชอบเรียกกันสั้นๆนะครับ แล้วก็การ pending order นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นพื้นฐาน ที่คนใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์จะต้องจะต้องทราบก่อนว่ามันคืออะไรยังไง นะครับ แล้วก็ผมก็จะให้เขามีประสบการณ์ <coughs> ประสบการณ์การเทรดแบบคร่าวๆ ให้เขาไปลองดูกับ demo นะครับ ก็คือการแนะนำ จุดทดสอบ การออกออเดอร์แบบง่ายๆ นะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำให้เขาแบบง่ายๆ ก่อนก็จะมีหัวข้อคือแนะนำแท่งเทียนนะครับ price action แท่งเทียนนะครับ การตี trend line แบบคร่าวๆนะครับ การตีแนวรับแนวต้านแบบคร่าวๆนะครับสำหรับท่านไหน ที่อยาก จะรับชมและติดตามไปด้วย ก็สามารถที่จะติดตามใน อี พี ต่อๆไป ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับนักลงทุนในตลาดต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหรือการใช้ชีวิตจริงก็ต้องมีการ Money Management นะครับ ที่เขาเรียกว่าการ เอ็ม เอ็ม นะครับ หัวข้อนี้ ผม ไม่แน่ใจว่า จะแชร์ให้เขาหรือยัง ผมก็ต้องดูกันอีกทีหรือดูผล ผลตอบรับ อาจจะ อาจจะท่านผู้ชมท่านอื่นเข้ามาสอบถาม เดี๋ยวผมคิดดูอีกทีว่าผมอาจจะหาตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆมาแชร์ นะครับ ว่ามีหลักการ Money Management อะไรยังไง แต่ แต่เบื้องต้นผมยังไม่รับปากเนาะ แค่อยากจะให้เขามีมีประสบการณ์ก่อนในความรู้สึกนะครับ ถ้าเขาต่อยอดได้ ก็คงก็คงต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่า ก็ควรจะมีการบริหาร บริหารเงินการลงทุนของตัวเองนะครับ ให้เหมาะสม เนาะ โดยคร่าวๆ หัวข้อใหญ่ๆหลักๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ผมก็จะมาแนะนำ แนะนำว่า Forex คืออะไรแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับใน อี พี หนึ่ง ผมก็ขอ จบ การนำเสนอไปก่อน ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชม ท่านอื่นนะครับ ที่เข้ามาติดตาม นะครับ ถ้าเห็นว่า คลิปที่ผมจะทำนี้ดีและอยากติดตามก็ สามารถกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปก่อน นะครับ ขอบคุณมากครับ